สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะพามา ชมน้องหงส์นะคะ หลังจากที่พายุผ่านไปนะคะ ก็ นี่นะคะ น้ำก็จะท่วมอย่างนี้นะคะ ที่เมืองที่กิ๊กอยู่นะคะ ก็อยู่ประมาณทาง ภาค เหนือหน่อยๆนะคะ ก็น้ำก็จะท่วมประมาณอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่านี่ที่นี่นะคะ ก็ท่วมไม่นานเนาะก็เดี๋ยวก็จะลดแล้วนะคะ พา มาเดินสักครู่นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะพอ พอน้ำท่วมแล้วนะคะ คนเขาชอบออกมาเดินดูน้ำกันนะคะ ก็มาเดินดูกับเขาสักหน่อยนะคะ เพื่อ
ป๊าดบ้านใหญ่นุ่ยถ่วมไหม
จะได้รู้ว่าเออ
โอ้โหย
เรามาเดินแล้วอย่างนี้นะคะ มาดูน้ำกับเขาสักหน่อยนะคะทุกคน
ตุนแม่ว่าบ้านใหญ่นุ่ยท่วม
นี่อยู่ข้างล่างนะคะน้ำเยอะมากนะคะ ท่วมทางเลยนะคะ
ไหนแม่ดูดิ
พาทุกคนมาดูนะคะ น้ำเยอะมากนะคะ ที่อังกฤษก็มีน้ำท่วมเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ เยอะมาก เด็กๆก็เล่นกันนะคะ ทุกคนตัดภาพมาดูหลังจากที่น้ำลดแล้วนะคะ นี่นะคะรถช้อปปิ้งนะคะ มาอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไงนะคะ มีคนใส่มาหรือว่าโดนน้ำพัดมาหรือไม่ก็ไม่รู้นะคะ จะลงไปเก็บให้เขาก็หนาวนะคะ ทุกคนอากาศหนาวนะคะ ปล่อยให้เขามาเก็บเองเนาะ ไปละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ